แผนยังบ่มี
โอเค
โลกนี้เป็นของน้องผู้เดียวน่ะ
ผมอยากได้เด้บาดนี้
เดี๋ยวลุงนั่งคือหลาน
แบบนี้
นี่แค่เออ
มีแค่แค่มา
บ่มีแขกก็กิน ผู้ชายอ่ะ
บ่มีแค่ก็มีก็จ่ายเจ้าจ่ายก็กินแต่
ก็มีก็กินพวกผู้ชายกินอ่า
จ่ายกิน
ครับวันนี้เรามาทานข้าวเย็นกันอยู่ที่บ้านพี่น้องไทดำนะครับ อยู่ที่เมืองแถน หรือเมืองเดียนเบียนฟู
คุณคิม ซึ่งเป็นไกด์ท้องถิ่นต้อนรับเราตลอดมาทริปที่เมืองแถนครั้งนี้นะครับ มื้อพิเศษมื้ออาหารเย็น นอกจากอาหารแล้วเราจะมีการแสดงนะครับเอ่อทางศิลปวัฒนธรรมที่เขาเรียกว่าแสนะการเต้นรำนะครับ ของไทยดำเขาบอกว่าจะผสมการเต้นรำของลาว แล้วการผสมเต้นรำของไทยไปด้วยในของไทยไปด้วยให้สนุกนะครับ อาหารมีมีอะไรบ้าง หนิง
น้องเห็น
เอ่อน้องเฮียนเอ่อแนะนำหน่อยว่า มีกันเลยเนี่ยอ่ามีมีเหล่า
มีเหล่ามีเหล่ามีเหล่า
อ่า มีเหล่าแล้วก็มี
สองแสนเหล่า
อันนี้
อันนี้อ่าฟักจุอ่าเนื้อชุบเบอร์ฟาด
นาง
เนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อชุบเบอร์ฟาด
เนื้องัวหรือเนื้อควาย
เนื้อหมู
เนื้อหมู
เนื้อหมูอ๋อเนื้อหมูอ่าโอเค
เนื้อหมู
นี่
เนื้อหมูปิ่ง
ผัดเนื้อหมูปิ่งฟักกาด
เนื้อหมูปิ้งอ่าอ่า
เนื้อหมูห้ำฟักกาดอีมะหอย
อันนี้ อันนี้มาหอยอ๋ออ่า
มาหอย
อันไหนมาหอย
ฮะอันนี้อันนั้นผัก
อันฟักขวาฟักแตงนี่
ผักขั่ว
หืม
ฟักแตงฟักโขมเฮา
เออผักขมโอเคอันนั้นเหรอ
เออฟักโขม อันนี้จุฟัก
อ่าจุบพัก
มีอ่ะเนาะมีฟักมันกอ
จุบพักอ่า
มีมะแข้ง
อ่า อ่ามีวางแป้ง
เออ
อืม
อันนั้น
เนื้อหมู
เนื้อหมู
เนื้อหมูจางเนื้อ
จ้ะ
เออ
หมูจาง
อ่าอันนี้อ่ะ
อันนี้กันตีนควาย
อันนี้
เอาตีนควายเออ
เออ ออมตีนควาย
อ้อมตีนควายฮะ
อันนี้คืออ่อมตีนควาย
อืม
อ้อมตีนควายเป็นน้ำซุปมีข้าวเหนียวข้าวข้าวอ่อน
อ่อมตีนควาย
อืมอ่อนมีอ่ะ
ได้ขอ
มีข้าวข้าวอันนั้นอันที่ข้าวกำนี่
มีข้าวก่ำด้วยนะ
มีมีข้าวมัน
อีมันก้อน
อ่าเขาเรียกมันก่อนนะ
ก้อน
อันนี้มันก้อนบ้านเรา
สมผมถือนี่ถือเหล้ามานะ
บ้านเราคือมันแก้ว
เหล้าไทยแถนนะมาไว้กิน
เราแต่แทน
เหล้าไทยแถนเออ
น้องแต่แตน
อ่าเขาจะเรา
ไปถามเขา
เออ อันนี้หลานชื่อกันเลยเนี่ยชื่อ
ไปถามมัน
ร้านเอ่อชื่อ
จือเกียน
กลุ่มใดของใกล้
เกียน
เกียนนะหลานเกียนเนาะมาดูแลลุง
ของไอ้ไพโรจน์ ไอ้ไพโรจน์ผู้ใดไปถาม
มีหลานมาดูแลลุง
อืม
อาหารอาหาร
ถ้ากินเหล้า
อันนี้แหละชื่ออะไร
บอก อันนี้น้องเฮียน
น้องเฮียน
น้องเฮียน
อันนี้นะแม่นนอนต้อนี่นะ
อืม
อ่า มีหนอนต่อ
อีนอนต่อ
เอานอนต่อรถไฟด่วนมาบ่
หนอนต่อตัวเยอะ
นอนนอนนาง
หนอนนางตัวเยอะหนอนต่อตัวเยอะ
อีเขาเข้าอ่ะเขา
โอ้นอนต่อ
ต้อคุม
แค่นอนนาง
อันนี้คือนอนนอนต่อ
นอนนางเข้าไปแค่นอนนาง นอนต้อ
หนอนต่อหนอนต่อ
อืม
อ่าบอกไทยแท้แล้วกินเหล้า
อืมมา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 
ก็คือประเพณีของพี่น้องชาวไทดำนะครับ ก็จะทานอาหารก็จะต้องก่อนจะทานอาหารก็จะมี
อือหือ
จิบจิบนะครับ จิบจิบเหล้านะครับ ก็นี่ก็คือบรรยากาศของพี่น้องชาวไทดำ
อือหือ
อ่ะ
ครับกินข้าว
ทานกินข้าว
เนื้อหมูจุบะโข
ผมอยากได้เด้บาดนี้
เดี๋ยวลุงนั่งคือหลาน
แบบนี้สิถือเอา
อ่าเออ
โอ้มีแต่จังเลย
ฮะ
ทุกทุกทุกทุลำตะลำ
นี่เรา
มันมีขี้ฝุ่น
มันมีขี้ฝุ่น
ทอดเซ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 
แผนยังบ่มี
โอเค โลกนี้เป็นของน้องผู้เดียว น่ะ
เออ ยังบ่มีคำเว้ากับแผนเว้ากับแผนก่อนปะกับแผนก่อน
กำลังครับกำลัง
อีเลยขอห้างเลยนะ
เนี่ย
ขอห้าง
เอาปะ
เขาห้างเขาห้างเข้าใจว่าเขาห้าง
อยู่ดีไม่แห้งนะ
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
แดบแดบ
แดกกรัม
แดบแดบเด้อ
ตัวนี้แซ่บกว่าอีก
โอ
ว้า
เหยื่อเขาอันนั้นห้ำมันนั้นฟักกัดแต่ปิ้งปิ้ง
้ ผมบ่ได้ดอกครับ อาจารย์ปิ้นเอ้ยเบิ่งน้องหน้าเขาเซยแหมแสดงว่าสิเป็นธรรมดาของเขาเจ้าเนาะ
ไม่
อืม
เบิ่งสีหน้าเลาเลาสิบ่มีกระทบกระเทือน
เอาหันเนาะ
เอาหัน
ให้ไม่ปูจะเมื่อเราสามารถนั่นนั่นเหมือน
กินข้าว
เห็นไหม
กินข้าว
หน้าเลาสิบ่บ่หยีแหม
อ๋อจับมือนะ กิน
ที่กิน
นี่
กินเหล้าแล้วจับมือ
กินเหล้าแล้วเดี๋ยวจับมือ
กำมือ
กำมือเฮากำมือ
อืม
หมายความว่าไอ้ก้อนกินข้าวนี่ต้อง
ไอ้น้องมาสามนะเฮาก็ก็กินไปนี่
อ๋อไอ้น้องมาเลยอ่ะมากิน
เออไอ้น้องมาสาม
โอ้
อ๋อ
มีแค่แค่มา
บ่มีแขกก็กิน ผู้ชายอ่ะ
บ่มีแค่ก็มีก็จ่ายเจ้จ่ายก็กินแต่
ก็มีก็กินพวกพวกผู้ชายกินนะพวกผู้ใหญ่อ่ะ
จ่ายกิน
ไม่แพง
กินเม็ดเนอะกินเม็ดเนอะ
เก่งเรื่องน้องกินเม็ด
กินเม็ด
กินเม็ดกินเม็ด
กิน
หมดจำหมดจำกินเม็ด
ไอเท ไอเทหั่นอยู่แล้ว
โอ้ยบ่ได้นำดอกเอาสิเบิดเลย
วันนี้เรากินข้าวหางนะครับข้าวที่เขาให้กินนะ
กินแล้วกะ จับมือ
จับมือ
อืม
จากมือ
ข้าวหาง
แพงกันเด้เจ็บมือจับมือเด
เออแข่งกัน
อืมอื้ม
จับมือ
ใช่
Bây giờติดตามมาน้องเด็กไทยนะมีไอ้พี่อัน
บัตร
มีไอ้กวางไอ้อันน้ำเด้
แต่ตอนนี้น้องบ่บ่มีเฟซบุ๊กหรอ
น้องมีมีเฟซบุ๊กอ่าขึ้นขึ้นเมื่อแล้ว
เมื่อ พิมพ์แล้วอันเก่า